สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน บอยโพนยางคำ สาขาลาดพร้าว 71 แห่งนี้ครับ ที่นี่เป็นสาขาน้องใหม่ของบุฟเฟ่ปิ้งย่างกระทะร้อน และอาหารไทยอีสานที่กำลังได้รับความนิยมจากนักชิมครับ นั่นเป็นเพราะวัตถุดิบชั้นเลิศอย่างเนื้อวัวโคขุนโพนยางคำจากฟาร์มคุณภาพสายพันธุ์บรามัน เลี้ยงตามธรรมชาติ ที่เนื้อมีความนุ่มเป็นพิเศษ และเนื้อหมูคุณภาพเกรดดี หรือจะเป็นซีฟู้ดส่งตรงจากมหาชัย ยิ่งมาเจอกับน้ำจิ้มรสเด็ด 6 แบบ 6 สไตล์ด้วยแล้วอือหือ อร่อยเลิศครับ นอกจากนี้ยังมีอาหารไทย อาหารอีสาน ขนมหวาน และอื่นๆอีกมากมาย รวมกว่า 100 รายการ แถมอิ่มอร่อยแบบไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ราคาเดียวครับ ในวันนี้บอยโพนยางคำ สาขาลาดพร้าว 71 ยังมีทีเด็ดเคล็ดลับอะไรอีกบ้าง แฟนๆรายการตามกูรูอาหารคุณเรลพิพันธ์ไปอิ่มอร่อยกันเลยครับ
วันนี้หรีดอยู่กับเจ้าของร้านค่ะ คุณวิภาวีศรีวรม คุณปอนขาสวัสดีจ้า ปอนคะร้านบอยโพนยางคำสาขาลาดพร้าว 71 อะไรเลิศจ้ะ
จะเป็นปิ้งย่างเนื้อนะคะ เนื้อของเราก็จะมีลูกมะพร้าวค่ะ เนื้อหนอกค่ะ ใบพายลิปอายค่ะ ที่ลูกค้านิยมนะคะ จะเป็นเนื้อเสือร้องไห้ค่ะ เพราะว่าจะมีติดมันนิดนึง แล้วรสชาติกลมกล่อมค่ะ หมูของเราก็จะเป็นหมูสันคอค่ะ แล้วก็หมูสามชั้น แล้วก็เบคอนค่ะ ในส่วนของซีฟู้ดนะคะ จะมีกุ้งแม่น้ำค่ะ แล้วก็จะมีหอยแครงหอยแมงภู่แล้วก็หอยหวาน หอยตลับค่ะ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ จะมีปูม้ามาลงค่ะ
น้ำจิ้มเป็นยังไง
น้ำจิ้มของเราจะมี 6 แบบค่ะ คือมีน้ำจิ้มดำ น้ำจิ้มแดง แล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ แล้วก็น้ำจิ้มจิ้มจุ่ม น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ต่อไป
จะมีอาหารไทยค่ะ ก็คือยำสามห่อค่ะ แล้วก็ผ้าปลาดอลลี่ค่ะ อาหารอีสานของเราจะมีส้มตำผลไม้ตำปูม้าตำกุ้งสดค่ะ นอกจากนี้เรายังมีของหวานและน้ำแข็งใสค่ะ ต้อนรับซัมเมอร์ในช่วงนี้ค่ะ ทุกอย่างรวมอยู่ใน 299 บาทค่ะ
โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง
ของเราจะมา 4 จ่าย 3 ค่ะ จนถึงวันที่ 18 เมษายนค่ะ
อย่างรวมอยู่ในบุฟเฟ่ที่ไม่จำกัดเวลาดีขอการันตีความอร่อยที่บอยโพนยางคำสาขาลาดพร้าว 71 ให้เป็นอร่อย เลิศจ้า
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านบอยโพนยางคำ สาขาลาดพร้าว 71 ตั้งอยู่ที่ซอยลาดพร้าว 71 เลี้ยวเข้าถนนนาคนิวาสเลยแยกไฟแดงนาคนิวาส 48 สังเกตซ้ายมือ ร้านอยู่ริมถนนติดกับปั๊มปตท. ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ
เคล็ดลับอร่อยเลิศเมนูเช้าวันนี้นะคะไส้หมูอ่อนย่างกับร้านบอยโพนยางคำสาขาลาดพร้าว 71 ค่ะ ล้างทำความสะอาดไส้หมูอ่อน เสร็จแล้วเรานำมาหมักกับซอสปรุงรสน้ำมันพริกเผา น้ำตาลปี๊บอย่างดี ขยำเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วหมักไส้หมูอ่อนนี้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนำไปย่างบนเตาถ่านเลยนะคะ ข้างละประมาณ 5 นาทีพอย่างจนกระทั่งเป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วมาเสิร์ฟทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วโอ้ขอบอกเลยว่าอร่อยเลิศค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ